เปิดภาพล่าสุดหมาก คิมเบอร์ลี่ควงแขนบินลัดฟ้าแต่งงานที่อิตาลี หลังจากที่ทั้งคู่ได้จัดงานแบบพิธีล้านนาไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบ กันยายน ทั้งคู่ได้จับมือเหินฟ้าสู่ประเทศอิตาลี เพื่อเตรียมจัดงานแต่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยทั้งหมากและคิมก็ได้โพสต์แชร์โมเมนต์บนเครื่องบินที่สายการบินมิเรตได้จัดเซอร์ไพรส์ให้กับทั้งคู่ ระหว่างที่เดินทางไปจัดงานแต่งที่อิตาลีให้ได้เห็นกันด้วย คิมโพสต์ภาพความสวีทกับว่าที่เจ้าบ่าวพร้อมเขียนแคปชั่นว่าสัปดาห์งานแต่งของเราได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ขณะที่ว่าที่เจ้าบ่าวอย่างหมากก็ได้โพสต์ภาพโมเมนต์เดียวกันกับว่าที่เจ้าสาวพร้อมเขียนแคปชั่นว่าสู่จุดหมายกำลังจะเริ่มต้น และได้โพสต์คลิปการเดินทางตั้งแต่ขึ้นเครื่องสุวรรณภูมิพร้อมเขียนแคปชั่นว่า Let's go get married เพื่อนดาราและแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์อวยพรทั้งคู่ให้เดินทางปลอดภัย และบอกว่ารอชมภาพงานแต่งกันรัวๆ ขณะที่เพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวอย่างณเดชน์ญาญ่าก็ได้ออกเดินทางบินตามไปที่อิตาลีแล้วด้วยเหมือนกัน อีกทั้งสาวโบได้เดินทางไปล่วงหน้าเพื่อท่องเที่ยวในอิตาลีก่อนแล้ว ซึ่งเจ้าตัวก็เช็คอินที่เมืองแฟชั่นอย่างมิลานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก่อนจะเดินทางต่อไปยังที่จัดงานในภายหลัง เรียกได้ว่างานนี้ทำเอาแฟนๆตื่นเต้นตาม และรอชมภาพความประทับใจในงานแต่งของหมากคิมกันเพียบเลยทีเดียว โดยก่อนหน้านี้หมากคิมพากันไปดูจัดสถานที่งานแต่งริมทะเลสาบชื่อดังเลโคโม สถานที่จัดงานแต่งในฝันของใครหลายๆคน พร้อมกับเตรียมความพร้อมขั้นสุด เรียกได้ว่าก่อนจะถึงวันงานก็ดูรูปคู่สวีทของทั้งคู่แก้ขัดไปก่อน เพราะละมุนชวนฝันไม่แพ้กันเลยทีเดียว